คุณแม่ขยับมาตรงนี้ค่ะ อืม อ่ะยืนถือให้ก็ได้ ได้ไหม ได้ไหม
ชื่อบุญพาคำท่าลาค่ะ
ยุบผ้าคำทลาปัญหาคืออะไรจ๊ะ
เคยไปผ่าตัดมะเร็งมาแล้ว แล้วก็เจ็บไหล่นะคะ เกี่ยวกับกุมารทองไหมคะ
เดี๋ยวก่อน ผ่าตัดมะเร็งมาอันนี้คือณเวลานี้หายดีแล้วใช่ไหม
ตอนนี้หายแล้วมาเก้าปีแล้วค่ะ แล้วก็เจ็บไหล่ไหล่ติด
แต่ไหล่ยังเจ็บอยู่ใช่ไหม
ไหล่ติด อ้าแขนไม่ได้ ยกแขนก็ไม่ได้
ไหล่ยังไม่ปกติ
ค่ะ
ท่านเทวดา เกิดจากเขามีเลี้ยงกุมารหนึ่งคนหรือเปล่าหรือมีกรรมอะไรนอกจากนี้อีกผ่าตัดมาแล้วเก้าปีผ่านมาแล้วแต่ตอนนี้ไหล่ยังยกไม่ได้ปกติใช่ไหม
ไหล่ยกไม่ได้เลยข้างซ้ายค่ะ กุมารทองเลี้ยงนานแล้วค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ไหมคะ หรือว่าไปแล้ว
อ่ามีกุมารทองหนึ่งองค์ แต่ว่าสุขภาพเสียหาย ถามว่าเกิดจากอะไรบ้างไม่มีเรื่องเด็ก
เป็นกรรมเก่าแหละท่านเอ๋ยกุมารก็ร่วมเลยนั่นแหละนะเป็นกรรมเก่านั่นแหละครับเคยตีสัตว์หนาไว้นั่นแหละ
กรรมเก่าในชาติปัจจุบันหรือในอดีตชาติ
อดีตชาติท่านเอ๋ย
อ้าวทำให้เป็นมะเร็งด้วยคำถามคือ จะ ให้ไปเกิดเลยแล้วก็ แก้ให้หมดเลยเพื่อจะได้ไม่ต้องมีโรคแล้วก็มีปัญหาสุขภาพ
กรรมเก่าเช่นนี้นะท่านหนาเคยกินข้าไก่และเป็ดแหละครานั่นแหละนะจึงส่งผลนั่นแหละ
อ๋อหักขาหักปีก
ใช่แล้วเอาปีกขัดกันไงท่าน
หักปีกไก่ปีกเป็ดในอดีตชาติ
ใช่แล้วนั่นแหละนะ
เพราะมันกลัวมันจะบินไง
<laughs>
ไม่ต้องหัวเราะ
กลัวกลัวว่ามันจะกระพือเวลาเชือด
มัน ใช่เนี่ยเขาก็ กึกว่า มันก็
แต่ชาตินี้สงสารมากๆ ไม่กล้า
สงสารก็ไม่เป็นไรเข้าใจแต่ว่ากรรมเก่าก็คือกรรมเก่าส่งผลให้แขนมีปัญหาใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เพราะเธอผ่าตัดมะเร็งมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับแขน แต่มันก็ทำให้แขนเธอเดี้ยงไปด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วขอ
มะเร็งหายมาเก้าปีแล้วค่ะ
เก้าปีก็ไม่มีปัญหาถ้า
เจ็บไหล่มาสองเดือน
สองเดือนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวแสดงว่า เคลียร์ให้เขาได้เพราะว่ามีวิญญาณที่ ไก่ทั้งหลายยังตามอยู่ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ้าว พร้อมจะให้เขาหรือเปล่า ต้องใช้เวลากี่วัน และมีทั้ง กุมารทองด้วย
สำหรับไก่นะท่านหนาที่เคยเข็นฆ่ากันนั่นแหละสามสิบวันนั่นเอ๋ยรวมอีกกุมารเลยอีกสิบวันแล
ยี่สิบวัน
ไก่กี่วันสามสิบวันเด็กอีกสิบวันเป็นสี่สิบวัน
กุมารสิบวัน
เธอพร้อมเปล่า
สี่สิบวัน
เธอ
วันเดือนหน้าก็จะไปหาหมออีกนะคะ แต่ว่านึกว่าประมาณสัก สิบห้าวันก็คือวันที่สิบหกถึงสิ้นเดือนนะคะแต่ว่า
มีนัดหมอเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมะเร็ง
มะเร็ง
มันจะทำให้สี่สิบวันนั้นไม่สามารถต่อเนื่องกันได้อาจจะต้องเว้นวรรคไปนิดหน่อยวันสองวันใช่ไหม
ก็คงเป็นหลายวันนะคะ
ไปหาไปหาหมอที่ต้องไปหลายวันเลยเหรอ
กลาง ไม่ใช่ค่ะคือว่า ประมาณวัน กลางกลางเดือนหน้าเนี่ยค่ะ ใช่ แล้วที่ว่างก็คือวันที่สิบหกถึงสิ้นเดือนนี้ก็ว่างแล้วก็ประมาณ
เข้าใจแต่ไปหาหมอทีเนี่ยไปกี่วัน
เดือนหน้าก็ไปหาหมอ ไปวันเดียวค่ะ
แล้วก็รีบกลับมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อท่านเทวดาไปให้หมอดูผลต่างๆแล้วก็รีบกลับมาเลยสี่สิบวันก็ถือว่าทำต่อเนื่องใช่ไหม
ค่ะ
เดือนไหนเริ่ม
ไปหาหมอก่อนกลับมาครับ
ไม่หรอกเขาก็สามารถทำต่อไปได้เพราะเขาไปแค่วันเดียว
คือว่าอยากจะ
ไม่ไปยังไม่ถึงไง
ตอนตอนที่คิดว่าสิบวันนี้อยากจะมาวันสิบหกมิถุนายนนี้เลย แล้วก็สามสิบวันค่อยมาทีหลังได้ไหมคะ
เขาจะแบ่ง
จะแบ่งครับ สิบวันจะมาก่อนแล้วสามสิบวันที่หลัง
จะขอแบ่งเป็นสองรายการระหว่างเด็กกุม กุมารหนึ่ง
เคยแบ่งได้ก็แบ่งอีกแหละท่านเอ๋ยเสียการปกครองเลยนั่นแหละนะอีกคนแบ่งได้ก็แบ่งคาอีกคนมาก็ขอแบ่งอีกนั่นแหละ
ไม่แบ่งดีกว่า
สี่สิบวันรวดเดียวเลย
สิบวันรวดเดียวเลยต้องไปหาหมอ
แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นก็อาจจะไปหาหมอแล้วรีบกลับมา
ค่ะ
ตามนี้ ตกลงรวดเดียวนะ
ค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่
เริ่ม สิบหกเดือนนี้เลยค่ะ
สิบหกมิถุนาเริ่มเลย
ค่ะ
เด็กกุมารชื่ออะไร สรรพสัตว์กินอะไรกันบ้าง
สรรพสัตว์นะท่านเอ๋ยกินอะไรเลยนั่นแหละนะไก่ก็กินข้าวสิคราข้าวเปลือกหนานั่นแหละ
อ้าวซื้อข้าวเปลือกข้าวอะไรมา แล้ว
เอาเป็นผักก็ได้ด้วยแลท่านเอ๋ย
ซื้อเป็นอาหารมาตามนี้ กุมารชื่ออะไร
ครับหลวงตา
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเหรอคะ
อืม
ชื่อกองทองครับ
อะไรทอง
กงทอง
กรงทองครับ
กงทอง กุมารไม่น่าไปหาเรื่องเลย
แต่มันดีนะหนูจะได้ไปเกิดมาหลวงตา
อืมพวกมนุษย์นี่มัน อ่ะ กินอะไรเธอบอกไปเลย
หนูเหรอหลวงตา
อืม
กินเบอร์เกอร์กับพิซซ่า
โอ้โหกุมารเรียกร้องเกินเหตุแล้ว
เอาแล้วหลวงตาถามหนูว่ากินอะไรพอบอกแล้วก็ว่าแล้วให้ทำยังไง
ไอ้พวกลูกแท้ๆยังกินแค่ก๋วยเตี๋ยว กุมารมัน
เบอร์เกอร์ถูกกว่าก๋วยเตี๋ยวอีกก๋วยเตี๋ยวถุงละห้าสิบเบอร์เกอร์ชิ้นละยี่สิบกว่าบาท
อ่าเบอร์เกอร์ แล้วอะไรอีก
พิซซ่า
พิซซ่า ตามนี้
ในเซเว่นนี้
เอาอีกได้ไหม
เขา อะไรนะ
กินถูกจะกินถูกกว่านี้อ่ะได้อีกไหมอ่ะ
เอาอีก
กินอะไรวะ
จะขอ จะขอกินถูกอีกอย่างหนึ่งค่ะ
เราว่าไป
ซาลาเปา
เอาซาลาเปา
ซาลาเปา
ตามนี้ น้ำหนมเซเว่น
ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอหลวงตาเอาชุดเด็กผู้ชายก็ได้ครับ
อืม ชุดเด็กผู้ชายหนึ่งชุด
ครับ
ปล่อยสัตว์
ปล่อยชาเหรอหลวงตา ปล่อยกบสักสองตัวก็พอครับ
กบสอง
ครับ
สองทาม
สังฆทานหนึ่งชุดก็พอครับ
หนึ่งชุดพร้อมกับ พร้อมกับใส่พร้อมกับไก่นะ
ได้ก็ได้ส่งครับ
เอ้ยเหรอ ไก่ยังไม่ได้บอกรายการเลยใช่ไหม
ยังครับจะเอาอะไรยังไม่ได้บอก
ตอนนี้พ่อของกุมารเหรอ
ไก่ไก่บอกแค่ว่าผักกับข้าวเปลือก
ไม่ อ่าอ่างั้นไปได้
ไปไหนอ่ะ
มาที่ไหนก็ไปที่นั่นเนี่ย เออแล้วเดี๋ยวเขาจะมาบวชวันที่สิบหกนี้มิถุนาก็มาเริ่มงานกัน
ครับ
บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
ไปไปไปโชคดี อ้าวท่านเทวดา